สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันพระเจ้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันที่3เดือนกรกฎาคมนะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ ใช้วันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้เราร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณร่วมมิสซาไปแก้บาปไปรับศีลอะไรก็แล้วแต่วันนี้นำเอาบทเทศโดยนักบุญออกัสตินพระสังฆราชนะครับในหัวข้อบอกเครื่องบูชาที่ถวายแด่พระเจ้าคือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรมตรอมนะครับ ท่านเขียนไว้บอกว่ากษัตริย์ดาวิดกล่าวว่าข้าพเจ้ายอมรับในความผิดของข้าพเจ้า ถ้าเรายอมรับผิดพระองค์ก็จะอภัยให้ อย่าได้ถือว่าเราเจริญชีวิตดีเราก็จะไม่มีบาปชีวิตของเราจะได้รับคำชมเชยก็ต่อเมื่อ เราวอนขออภัยเรื่อยไปเมื่อมนุษย์เพ่งเล็งเห็นบาปของตนเองน้อยเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสนใจในบาปของคนอื่นมากเท่านั้น พวกเขามุ่งจะวิจารณ์ แต่ไม่มุ่งแก้ไขพวกเขาไม่สามารถจะแก้ตัวได้แต่พวกเขาพร้อมที่จะกล่าวโทษผู้อื่นนี่ไม่ใช่วิถีทางที่ดาวิดสอนเราว่าจงขอขมาโทษพระเจ้าอย่างไร ในเมื่อท่านกล่าวว่าข้าพเจ้ายอมรับความผิดของข้าพเจ้า และบาปของข้าพเจ้าอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าเสมอ ท่านมิได้เพ่งเล็งบาปของผู้อื่นท่านหันมาสนใจบาปของตนเอง ท่านมิได้โจมตีแต่เพียงผิวเผินเท่านั้นแต่ท่านมองลึกเข้าไปในตนเอง ท่านไม่ได้ถนอมตนเองฉะนั้น ท่านจึงไม่กล้าที่จะขอให้ได้รับการทนุถนอม ท่านอยากระงับพระพิโรธของพระเจ้าหรือจงเรียนรู้ว่าท่านต้องทำอย่างไรเพื่อให้พระเป็นเจ้าพอพระทัยในท่านท่านจงพิจารณาเพลงสดุดีที่ว่า ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องบูชา ข้าพเจ้าก็คงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้วแต่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา ท่าน จึงไม่ต้องมีสักการะบูชากระนั้นหรือ ท่านไม่ต้องถวายอะไรเลยกระนั้นหรือ ท่านจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้หรือถ้าไม่มีเครื่องบูชา จงระลึกถึงวาจาที่ท่านได้อ่านในเพลงสดุดีเดียวกันนั้น ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องสักการะบูชา ข้าพเจ้าก็คงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้วแต่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา จงฟังต่อไปและกล่าวพร้อมกับกษัตริย์ดาวิด เครื่องบูชาที่จะถวายแด่พระเจ้านั้นคือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรมตรอม พระเจ้ามิทรงดูแคลนดวงใจสุภาพแต่เป็นทุกข์ตรมตรอม และเป็นทุกข์ตรมตรอม จงล้มเลิกเครื่องบูชาแต่เก่าก่อนของท่านเสียเพราะบัดนี้ท่านทราบแล้วว่าท่านควรถวายอะไรถ้าเป็นสมัยของบรรพบุรุษของท่านท่านก็คงได้ถวายสัตวบูชา ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องสักการะบูชาข้าพเจ้าคงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้วพระเจ้าข้าพระองค์ไม่ทรงประสงค์สิ่งเหล่านี้แต่พระองค์ยังทรงประสงค์เครื่องบูชา กษัตริย์ดาวิดกล่าวว่าพระองค์จะไม่พอพระทัยในเครื่องเผาบูชาถ้าพระองค์ไม่พอพระทัยในเครื่องเผาบูชา ก็จะไม่มีการบูชาถวายพระองค์เลยหรือหาไม่ได้ เครื่องบูชาที่ถวายพระเจ้าได้ก็คือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรมตรอม พระเจ้ามิทรงดูแคลนดวงใจสุภาพและเป็นทุกข์ตรมตรอมบัดนี้ท่านมีเครื่องบูชาถวายแล้วไม่จำเป็นต้องตรวจฝูงสัตว์ไม่จำเป็นต้องเตรียมเรือเดินทางไปดินแดนไกลเพื่อหากำยานสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้านั้นจงเอาออกมาจากในใจของท่านเอง ใจของท่านต้องแตกสลายท่านกลัวหรือว่ามันจะสลายไปเช่นนั้นจริงๆ ท่านมีคำตอบอยู่แล้วพระเจ้าข้าโปรดสร้างใจบริสุทธิ์ให้ข้าพเจ้าเหตุว่าใจบริสุทธิ์ จะต้องถูกสร้างขึ้นมาและใจไม่บริสุทธิ์จะต้องสลายไป เราจะต้องไม่พอใจตนเองเมื่อเราทำบาปเพราะบาปทำเคืองพระทัยพระเจ้า แม้ว่าเราเป็นเพียงคนบาปอย่างน้อยให้เราเหมือนพระเป็นเจ้าในเรื่องนี้คือเราไม่พอใจสิ่งที่เคืองพระทัยพระองค์ในทำนองเดียวกันเราจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะท่านเอง ก็ไม่พอใจในสิ่งที่ พระผู้สร้างทรงรังเกียจนะครับนี่ก็เป็น คำเทศของนักบุญออกุสตินพระสังฆราชเราก็เห็นชัดเจนสรุปได้ง่ายๆก็คือ พระเป็นเจ้าไม่ได้พอพระทัยในเครื่องเผาบูชาอีกต่อไปแล้วจะเอาสมัยโบราณนะเอาสัตวบูชาก็คือเอาสัตว์มาฆ่าแล้วก็ถวายมาเผาเอาเลือดมาเทที่แท่นอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้สมัยนี้แล้วก็หลังจากพระเยซูเจ้าพระองค์ก็บอกว่าพระเป็นเจ้าพอพระทัยชีวิตของเราเนี่ยแหละ ใจของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องเผาบูชาเป็นเครื่องบูชาที่พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัย เป็นดวงใจที่สำนึกที่ตรมตรอมแบบเมื่อวานนี้ที่บอกใช่ไหม สำนึกในข้อบกพร่องในความบาปผิดของตนเองแล้วก็รู้ว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ทรงรักเราแล้วพระองค์ก็ปรารถนาที่จะให้เรานั้นได้ปรับปรุงแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงตนเอง ด้วยชีวิตของเราเองเพราะนั้น เครื่องบูชาที่สำคัญก็บอกเครื่องบูชาถวายพระเจ้าคือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรอมตรอมหมายความว่า เป็นจิตใจของเราเองนั้นที่สำนึกที่สำนึกในข้อบกพร่องที่รู้ตัวเองว่าผิดและบาปแล้วก็ ตั้งใจจริงที่จะแก้ไขข้อขัดตกบกพร่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราทุกคนนะครับ ขอโทษพระเจ้าในทุกๆวันก่อนที่เราจะพักผ่อน เราได้ทำผิดทำพลาดอะไรก็สำนึกผิดตื่นขึ้นมาก็วอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าเพื่อจะดำเนินชีวิต <coughs> ด้วยการเจริญชีวิตอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความสำนึกว่าเราเป็นผู้ที่มีข้อขัดตกบกพร่องและพร้อมที่จะถวายชีวิตของเรานั้นกับ พระเป็นเจ้าให้พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงดูแลนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญของชีวิตการเป็นศิษย์พระคริสตเจ้า และก็การอยู่ในโลกนี้กับเพื่อนพี่น้องนะครับก็คือ รู้จักที่จะถวายบูชาแด่พระเจ้าด้วยชีวิตด้วยจิตใจของเราจริงๆขอพระสถานของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและ สถิตอยู่เสมอไปเถิด